หมายถึงเขาออกนี่ไปเขาออกประตูแล้ว
ออกไปเราจะเหมือนว่าจุดนี้เป็นจุดแรกของเราเลยพอจุดอื่นแล้วก็เหมือนว่าเราจะ
ไปจุดอื่น
ไปเป็น
โอเค
EP หน้ากันแล้วกัน
โดยแม่นเนาะทุกคน EP นี้เนาะเราก็จะได้จบคลิปเนาะ แต่เพียงเท่านี้ทุกคนสวย
โอ้โห
<laughs>
คือชุดไทยนะสาวอน
เนาะ
ไปใส่กับงามเด้
ชุดไทยใส่นี่แบบโอ้โห ว้าทุกคนงานละเอียด งดงามแหงทุกคนเอ้ยเนาะ
อันนี้เหมือนเป็นองค์แปดทิศเลย สาวอน
โอ้ งดงามงานละเอียดหลายทุกคน งานปานีตทุกคนเอ้ย
โอ้ยเขามาไกลๆแล้วรู้สึกว่า
แห้งงามเนาะ
สะกดจิตใจเลยสาวอน
เนาะ
สะกดจิตใจให้เห็นแบบหลงไหลเลย คือถ้าย้อนเข้าไปในยุคนั้นนะสาวอน
เนาะและกระบ่าวโบดีใจหลายที่ได้มาณจุดนี้ทุกคน โอ้โห บ่เคยมาจากเทื่อบ่เคยเห็นเนาะ
งดงามมีคุณค่า
งดงามอีหลีทุกคน ว้าว เหลืองอร่ามเลยทุกคนเนาะสวยมากเหลืองอร่ามเบิดเลย แบบอยู่ผนังเนาะผนังจะเป็นแบบ เพิ่นฮ้องอย่างแกะ แบบอุ้ยแบบเป็นพระเล็กๆค่ะ
เป็นพระ
สวยแฮงทุกคน แล้วก็แบบพระหลายองค์ทุกคนพระพุทธรูปหลายทุกคน สวยมาก
นี่สวอนนี่คนเวียดนามยังมาเที่ยวไทยเลย
โอ้โห
ไป ไป
โอเค FC บาโบเด้อ
สบายดีสาวอนวันนี้มาในสุดสาวลาวนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะกับ
โดย
สถานที่ที่บอกกันเลยว่า โอ้โห สาวอน
สวยอลังการงดงามมากทุกคนไปเอาเข้าไปเบิ่งกันเนาะ
สวยอลังการ
ว่าจะมีอย่างแหน่
โอ้บาโบเองกับมาเทื่อแรกได้สาวอนนี่
โอ
เป็นยังไงสุดลาวมือนี่
้ โดย กะใส่กะโอเคเนาะทุกคนเป็นแนวใดทุกคนโอเคอยู่บ่
โอเคโอเคนี่คือจังไดล่ะ
สุดลาวเนาะทุกคนเนาะ
วันนี้สาวอนมากับชุดลาวเนี่ยฮะนี่ฝรั่งเห็นมองเลย
ใส่ผ้าสิ้นเนาะทุกคน
ใส่ผ้าสิ้นผ้าไหมแบบลาวๆเนี่ยฮะ มองซ้ายขวา
สาธุเนาะ
โอ้งามหลายอันนี้เป็นประตูอินทราชัยนะครับ
ประตูอินทรา
ประตูอินทราชัยคือเป็นจุดแรกเลยที่เขามากันนะน้องวอน
ชัย โดยเป็นจุดแรกเลยทุกคน โห ว้าว โหงดงามเนาะทุกคนสาธุ
ว้าว
ເຮົາມານີ້ກະຕອນບ່າຍ 2 ເນາະ ບ່າຍ 2 ບ່າຍ 3 ທຸກຄົນ ຄ່ອນຂ້າງຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ <laughs> ເນາະ
บ่คือไปเที่ยวทะเลเนาะ ทะเลก็จะเป็นอีกวิวหนึ่งในบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง
แม่น ทะเลสวยมาก อยากไปทะเลอีก
โอ้โหประเทศไทยพี่น้องครับ งดงามแห้งนะครับถ้า
โอ้
บอกกันเลยว่านะถ้าย้อนไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นยุคนั้นนะฮะจะรุ่งเรืองขนาดใด สาววันคิดเบิง
ว้าว มุมนี้สวยมาก
โอ้โห
มุมนี้สวยมาก แพนมุมนี้ให้หน่อย ค่ะ โห
สุดนี้ งามแฮง
สาธุ สวยงดงามมาก ทุกคน โห
โธ่
ว้าว ทุกคนครั้งแรกของสาววอนเนาะและก็บ่าวโบดีใจหลายที่ได้มาณจุดนี้ทุกคน โอ้โห บ่เคยมาจากเทื่อบ่เคยเห็นเนาะ
งดงามมีคุณค่า
งดงามอีหลีทุกคน ว้าว เหลืองอร่ามเลยทุกคนเนาะ สวยมาก หูมีหลายมุมเลยให้เราได้เบิ่งเนาะทุกคน โอ้
อันนี้ก่อนจะเข้าไปน้องวันก็ต้อง
อันนี้เพิ่นฮ้อง พระหยังแบบเป็นมรกตเลย
ขอจะ
โห
น่าจะเป็น พระอินทร์นะเนี่ย พระอินทร์อมรินทร์
อ๋อ
โอ
เป็นม้รกตเลย
ฮะ
แม่นบ่เพิ่นฮ้องมรกตบ่ เนาะ
เขียวมรกตนะ
เขียวมรกตเนาะ โอ้สาธุ เขียวมรกตเลยแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นฮ้องพระหยังเนาะทุกคน ไผฮู้ก็สามารถบอกได้เด้อเนาะ เราขึ้นไปได้บ่ ขึ้นไปได้บ่ เดี๋ยวจะลองเบิ่งว่าเราขึ้นไปได้บ่ทุกคน กรุณาถอดรองเท้า
ทีนี้เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับท่านผู้ชมครับก็คือจะถอดรองเท้านะครับคือมารยาทนะครับ
สาธุ
ต้องถอดรองเท้าหรือสาววันเด้อ
โอ้
อันนี้เราจะเห็นนะฮะ ประการที่พระเวสสันดรทูลขอสันนะฮะ
อ๋อ
สาววันแม่นพระอีหยังและบาวกับโหูเด้
บ่เพิ่นเขียน อิหยัง
องค์อมรินทร์
องค์
องค์อมรินทา
อมริน ทาธิราชเจ้า
ธิราชเจ้า โอ้โห
โหสาธุ ขอกราบก่อนเนาะ
อันนี้กราบแบบบานเท่าเลยบ่
โดย แม่นแบบบ้านเฮา สาธุเนาะ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິອັນຈັ່ງໃດເນາະ.
อธิษฐานน้องวอนอธิษฐานอยากได้อีหยังล่ะ
ຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກເນາະທຸກຄົນ. <laughs> ສາທຸ ໃຫ້ອ່ານບໍ່?
อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นชื่อนะสาวพร จะเป็นชื่อเหมือนชัยปราสาท หรือศาลาพระอินทร์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานแห่งองค์อมรินทร์
ໂອ້ໂຫ
อมรินทราเจ้านะฮะ
ປາດ
โอ้โห งามแฮง ตัวเองเห็นแล้วก็บอกไว้เลยว่า โอ้โห คนไทย
ເນາະ ປ້າ ທຸກຄົນ ເພິ່ນໃສ່ຊຸດໄທສວຍມາກ ສວຍງາມ.
ชุดไทยก็สวยงาม ชุดลาวก็ดูเป็นเอกลักษณ์
ດຽວມື້ນີ້ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໃສ່ຊຸດໄທນຳເນາະທຸກຄົນ.
อันนี้ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะสาววอน น่าจะเห็นเป็นชาวจีนนะ ชอบมากเลยกับการใส่ชุดไทยที่มาเซลฟี่ นอกจากวัดอรุณแล้วนะฮะ สาววอนเขาก็จะได้เห็นเด้ งามเนาะ
ງາມຫຼາຍ.
สถานที่งามๆ มหัศจรรย์
ໂອ້ໂຫ ດຽວເຮົາລອງຍ່າງໄປໃກ້ໆບໍ່ເນາະ.
แต่อย่าเข้าไปรบกวนเพิ่นเด้อ
ໂດຍ.
เราก็โฟกัสในส่วนของเราไกลๆ
ມີຊ້າງນຳທຸກຄົນ.
ອັນນີ້ສາວລາວເພິ່ນກໍຖືວ່າເໝືອນຢາກໃສ່ຊຸດລາວ ເໝືອນຢາກຫອບຄວາມເປັນລາວມາໃນສະຖານທີ່ທີ່ຕົວເອງໃຝ່ຝັນເນາະ.
ໂດຍ.
ປະມານນັ້ນບໍ່ສາວວອນ?
ປະມານນັ້ນ ແລະກໍມີ FC ແບບວ່າຢາກເຫັນສາວວອນໃສ່ຊຸດລາວນຳເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ສາວວອນກໍໄດ້
อันนี้พูดถึงว่านี่ชุดประจำชาติลาวเด้บ่ หรือบ่แม่น
ถ้า
หรือเป็นชุดจำถิ่น
ແບບວ່າອັນແບບນີ້ເຮົາຈະໃສ່ແບບວ່າໄປດອງໄປງານຈັ່ງຊີ້
คือจะใส่กันเนาะ
ໂດຍ ໄປງານດອງງານແຕ່ງຈັ່ງຊີ້ນະ.
เหมือนมันจะเป็นชุดลาวสมัยใหม่เด้นี่
ໂດຍ ແມ່ນ ມັນຈະມີແບບຫຼາຍຍຸກຫຼາຍສະໄໝ ຊຸດລາວ ໂດຍ
ອ້າຍກໍ
ມີຫຼາກຫຼາຍ
ກັນນະ.
ໂດຍ ແລ້ວມື້ນີ້ສາວວອນກໍໄດ້ໃສ່ແລ້ວເດີເນາະ ຊຸດລາວ.
ນີ້ສາວວອນເຫັນບໍ່ ນັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນງາມບໍ່?
ສວຍມາກ ສວຍງາມເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ
ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ
ໜ້າຮັກເລີຍທຸກຄົນ. ໂຫ ສວຍ ບ່າວໂບ້ໄດ້ເຫັນສາວສວຍ.
ໂອ້ໂຫ ຄືຊຸດໄທນະ ສາວວອນເນາະ ໃຜໃສ່ກໍງາມເດ້.
ຊຸດໄທໃສ່ນີ້ ໂອ້ໂຫ ປ້າ ທຸກຄົນ ງານລະອຽດ ງົດງາມແຮງທຸກຄົນເອີຍເນາະ.
อันนี้เหมือนเป็นองค์แปดทิศเลย สาววอน
ໂອ້ ງົດງາມ งานละเอียดหลายทุกคน งานປານີດທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ເຂົ້າມາໃກ້ໆແລ້ວຮູ້ສຶກວ່າ
ແຮງງາມເນາະ.
ສະກົດຈິດໃຈເລີຍສາວອນ.
ເນາະ.
สะกดจิตใจให้เห็นแบบหลงใหลเลย คือถ้าย้อนเข้าไปในยุคนั้นนะสาวอน อาจจะเป็นหยังที่รุ่งเรืองขนาดเลยนะ ไทยแต่ก่อนนะ
ໂດຍ ປ້າ ລະອຽດແຮງພຸ້ນເນາະ. ໂອ້ໂຫ.
ສາວອນ
ສາທຸເດີ.
ດູແຕ່ตาเด้อ
ໂດຍ.
มืออย่าต้องเด้อ
ໂດຍ ສາທຸເດີເນາະ.
ສາວອນຮູ້ຈັກໄດ້ແນວໃດວ່າເມືອງໂບລານມີສະຖານທີ່ແห่งນີ້ ຈຶ່ງໄດ້ຢາກມາ?
ອັນຕອນແລກສາວອນກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ແລະດ້ວຍຄວາມທີ່ສາວອນມາແລ້ວພັກຢູ່ແຖວສະໝຸດປາການເນາະ ຈະມີ FC ແບບວ່າເພິ່ນແນະນຳຫັ້ນນະ ເພິ່ນແນະນຳສະຖານທີ່ວ່າສະໝຸດປາການມີທີ່ທ່ຽວຢູ່ໃສແດ່ຈັ່ງຊີ້ນະ ແລ້ວເພິ່ນກໍແນະນຳວ່າມີເມືອງໂບລານ ສາວອນກໍຫາກໍຮູ້ວ່າມີເມືອງໂບລານຢູ່ສະໝຸດປາການ ເພິ່ນແນະນຳກໍເລີຍໄດ້ມາ ແລ້ວເພິ່ນກໍສະໜັບສະໜູນໃຫ້ເຮົາໄດ້ມານຳກັນກັບບ່າວໂບ້ເນາະ ເພິ່ນສະໜັບສະໜູນຄ່າຕົ໋ວເຂົ້າມາຊົມເນາະທຸກຄົນ.
ຂອບຄຸນນ້ຳໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ.
ຂອບຄຸນເນາະ FC ຄົນໄທ ອູ້ ນ້ຳໃຈດີແຮງທຸກຄົນ.
ແລ້ວສາວອນໄດ້ຮູ້ບໍ່ວ່າເນື້ອທີ່ແຫ່ງນີ້ກວ້າງຂະໜາດເລີຍ ວ່າຕົວເອງຊິທ່ຽວໝົດບໍ່ມື້ໜຶ່ງນີ້?
ບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າຄັນແບບເนื้อທີ່ກວ້າງໃຫຍ່ໄພສານສ່ຳໃດ ມາຮູ້ຕອນຊື້ຕົ໋ວ.
ຕອນຊື້ຕົ໋ວ ໂອ້.
ມາເຫັນແຜນທີ່ ບໍ່ ໃຫຍ່ຂະໜາດທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ໃຫຍ່ຫຼາຍ ບໍ່ຮູ້ຊິໄປຄວາຍໄປອັນນີ້ບໍ່ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຈະພະຍາຍາມໄປໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍທີ່ສຸດເນາະທຸກຄົນ.
คือวินาทีแรกที่บ่าวโบ้เห็นแผนที่นะ โดย จุดนี้ก็อยากไป ตรงนี้ก็อยากไป
ຫຼາຍ
ตรงนี้ก็อยากไป
ໂອ້ ນັ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍຈະພະຍາຍາມໄປໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍທີ່ສຸດ ໃຫ້ຄຸ້ມຄ່າກັບການທີ່ແບບ FC ຢາກໃຫ້ເຮົາມາເຫັນເນາະ.
ຕ້ອງມາเห็นหลายๆ จุด
ແມ່ນ ແລ້ວເຮົາກໍຈະເກັບພາບໃຫ້ FC ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງຄລິບຂອງເຮົາໄປນຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ໂຫ ແຕ່ງົດງາມແຮງເນາະ. ໄປ.
เราต้องไปตรงนั้นก่อนนะสาวอน
ฮะ เดี๋ยว เมื่อกี้มันคือກົດອອກ. ສາວອນກັບບ່າວໂບ້ເນາະ ກໍຈະຍ່າງເຂົ້າປະຕູເນາະທຸກຄົນ.
ຄືສາວອນຮູ້ໂຕຢູ່ບໍ່ວ່າ ຕອນນີ້ຈະໄດ້ເຂົ້າໄປເມືອງຂອງພະອິນແລ້ວເດ້.
ໂອ້
เมืองอินทรชิต
ວ້າວ ຕື່ນເຕັ້ນ.
อันนี้คือปราสาทเลยเด้สาวอน
ໂອ້ໂຫ ສວຍງົດງາມແຮງ.
อื้อหือ
ມີສຽງ
ສຽງລະນາດ ດົນຕີລະນາດ.
ໂດຍ ດົນຕີໄທເນາະ. ໂອ້ໂຫ ແບບບັນຍາກາດໄດ້ເລີຍ. ວ້າວ ມີນັກທ່ອງທ່ຽວເນາະ ຝຣັ່ງ ທຸກຄົນ ເພິ່ນກໍມາເບິ່ງມາຊົມເນາະ.
ໂອ້ໂຫ ສາວອນ.
ມຸມນີ້ຍິ່ງສວຍ ສວຍມາກ ປາດ
ไป อันนี้ก็คือต้องแต่งกายให้สุภาพนำเด้อ
อ๋อ และเฮาลอดนี่ก่อนหวา หรือว่า
คือเหมือนเราต้องขึ้นไปดูข้างบนก่อน สาวอน ไปชมข้างบนก่อน ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้า สาธุ สาธุ ใหญ่แฮงทุกคน
สาวอนนี่ศาสนาพุทธบ่สาวอน
โดย ศาสนาพุทธ ງົດງາມຫຼາຍທຸກຄົນ. ໄປ ດຽວເຮົາຈະຂຶ້ນໄປທາງດ້ານເທິງເນາະ.
สาวอน เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนสาวอนเข้าไปนี่ต้องถ่ายภาพด้วยกิริยาที่สุภาพเด้อ เวลาเข้าไปสถานที่ อันนี้เลย
ໂອ້ ບ່າວໂບ້ ໂອ້ ເຢັນເລີຍ ເຢັນເລີຍ. ບ່າວໂບ້ຈັບໄດ້ບໍ່? ມາ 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 ດຽວສາວອນຈັບໃຫ້.
ໄປ.
ເຮົາເຂົ້າໄປໄດ້.
ສາວອນປິດປະຕູນຳເດີ້.
ໂດຍ ເຮົາເຂົ້າໄປໄດ້ເນາະ.
เข้าไปได้
ເຂົ້າໄດ້ຫວາ? สวัสดีค่ะ เข้าชมได้ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคน
โอ้โห สาวอน ดูด้านใน สวยมาก
ສວຍງົດງາມຫຼາຍບ່າວໂບ້. ວ້າວ.
สาวอนต้องเดินต่ำๆ เด้อ
ໂອ້ ປາດ ເຫຼືອງອະລ່າມງາມແຮງທຸກຄົນ สวยมาก ໂອ້ ປາດ ບ່າວໂບ້ ເພດານກໍແບບງາມຂະໜາດ ປາດ ງົດງາມແຮງ. ໂອ້ ງາມແຮງ.
คุณสาวร เข้ามาข้างในแล้วรู้สึกจั่งใดล่ะ?
ແບບ ຄືແບບມີພະລັງເນາະ ມີພະລັງອຳນາດ ທີ່ສຳຄັນກໍຄືງົດງາມ ສວຍງາມແຮງທຸกຄົນ ແບບເຫຼືອງອາລ່າມເບິດເລີຍ ແບບຢູ່ຜະໜັງຫັ້ນເນາະ ຜະໜັງຈະເປັນແບບ ເພິ່ນຮ້ອງຫຍັງ ແກະແບບ ອຸ້ຍ ແບບເປັນພະເລັກໆ
ເປັນพระ
ສວຍແຮງທຸกคน ແລ້ວກໍແບບມີພະຫຼາຍອົງທຸກຄົນ ພະພຸດທະຮູບຫຼາຍທຸกคน สวยมาก สวยงดงามที่สุดเลย ໂອ້ ບ່າວໂບ້ກາບບໍ່? ກາບບໍ່? ດຽວສາວອນຈັບຄລິບໃຫ້ ກ້ອງໃຫ້.
เดี๋ยวบ่าวโบ้ขออนุญาตกราบเนาะ ຮູ້ສຶກວ່າເຮົາເຂົ້າມາຢູ່ໃນສະถานที่ที่บอกกันเลยว่า ร่มเย็นเด้ สาวอน
ໂອ້
ได้เข้ามาเมืองสวรรค์
ໂດຍ ລົງມາທາງນີ້ບໍ່?
ทีนี้เราจากประตูไอ้พระอินทร์แล้ว เราจะไปด้านในกัน
ไปด้านใน
ไปด้านใน คือคลิปที่เรา ฮะ
ໝາຍເຖິງເຮົາອອກນີ້ໄປ ເຮົາອອກ
ไปเราจะเหมือนว่าจุดเนี้ยเป็นจุดแรกของเราเลย พอจุดอื่นแล้วก็เหมือนว่าเราจะไปเป็น EP หน้ากันแล้วกัน
ໂດຍ ແມ່ນເນາະທຸກຄົນ EP ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຈະໄດ້ຈົບຄລິບເນາະ ແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ທຸກຄົນ ດຽວໄປເຈີກັນທີ່ EP ຕໍ່ໄປເດີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບາຍບາຍ.
ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ ສາວອນ ມຸມນີ້ ໂອ້ໂຫ ມຸມນີ້ສວຍ ຖ່າຍຮູບບໍ່?
ໄປຖ່າຍໃຫ້ໄດ້ມຸມນັ້ນເອົາເນາະ.
สาววอนอาจจะเป็นผู้หญิง อาจจะยูทูบเบอร์ต้นๆ ที่ได้มาสถานที่ที่บอกได้เลยว่าสวยงาม
ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ເປັນບຸນຕາຂອງສາວອນອີ່ຫຼີທຸກຄົນເນາະ ກໍເພາະວ່າ FC ທຸກຄົນເນາະ FC ໜ້າຮັກຫຼາຍທີ່ສະໜັບສະໜູນເຮົາເນາະ.
มุมนี้สวยมาก
โอ้ มุมนี้สวยมาก เดี๋ยว โอ้ ฉันขอปิดคลิปก่อน ปิดคลิปบาดนึง อ่ะ พี่กิตจับให้หนูค่ะ โอเคค่ะ มืออย่าบังเด้อ EP แรกที่สาวอนและบ่าวโบ้ได้มาเนาะ แล้วก็เป็น EP แรก แล้วอยากให้ทุกคนติดตาม EP ต่อๆ ไปของเฮาเนาะทุกคน นั่นแหละ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ໃຫ້ສາວອນ ແລະ ບ່າວໂບ້ນຳເດີ້. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸกคน ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີ ກໍຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ້. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ບາຍບາຍ.
บ๊ายบาย สาวอน บ๊ายบาย นี่สาวอน นี่ คนเวียดนามยังมาเที่ยวไทยเลย
โอ้โห
ไป ไป
โอเค ເນາະທຸກຄົນ ແບບ ໂອ້ໂຫ ນັກ